สวัสดีครับทุกคนวันนี้ออยก็จะมาพูดถึง Google AdSense นะฮะ Google AdSense คืออะไรนะครับ ที่ออยได้จดหมายมา Google AdSense หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะอืมคือ Google AdSense จดหมายที่ถูกส่งมาจากมาเลเซียนะฮะ หรือเป็นฮับของของทาง YouTube เองในเอเชียนะฮะ อยู่ที่ใกล้สุดของเราก็คือเป็นฮับอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ส่วน Google AdSense ตัวนี้ที่ออยได้มาก็คือเป็นเหมือนรหัสยืนยันตัวตนนะฮะสำหรับคนที่ทำการสร้างรายได้ที่ผ่านแล้วนะฮะนะฮะก่อนหน้านี้ออยทำ YouTube มาได้อ่าเป็นระยะเวลา สาม ปีนะฮะทำมาตั้งแต่แรกก็คือแบบทำมาเล่นๆนะฮะก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรจริงจังอะไรแบบนี้นะฮะก็ประมาณปีหลังที่ผ่านมาก็คือปีที่สามนะฮะออยก็ตั้งใจทำคลิปวิดีโอหรือว่าทำนู่นทำนี่ลงพยายามแบบตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นมาลงนะฮะหาคลิปดีๆมาลงดีได้ที่สุดเท่านี้นะฮะ <laughs> ก็คือแบบว่าการเริ่มทำ YouTube มันไม่ได้ง่ายนะทุกคนก็คือแบบว่าต้องมีฐานแฟนคลับ แล้วก็ไม่มีคนรู้จักเราเลย แล้วก็เป็นคนโนเนมคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องพยายามดิ้นรนวิธีนะฮะในการทำ YouTube การตัดต่อการทำนู่นทำนี่แล้วก็คำติชมต่างๆของเพื่อนๆนะฮะมาพูดถึง Google AdSense นะฮะที่ออยได้ก็คือที่ส่งมาจากมาเลเซียนะฮะที่พูดมาถึงที่พูดมาเมื่อกี้นะฮะก็คือ Google AdSense ตัวนี้จริงอ่ะออยแต่ก่อนหน้านี้ออยลงทะเบียนไว้เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นที่พักเก่านะฮะก็ได้ออยได้มีการย้ายสถานที่ใหม่ก็ก็อยากจะบอกว่าลืมตอนแรกอะลืมลืมเปลี่ยนที่อยู่ใช่ป่ะพอเราทำรายได้ผ่านแล้วใช่ไหมก็คือ Google อ่ะก็ได้ถูกส่งเอ้ยได้ส่งตัว Google AdSense ตัวเนี้ยเป็นซองจดหมายไปที่หอเก่า แล้วในระบบอะแจ้งเตือนขึ้นว่าเนี่ยออยได้ลงทะเบียนอะล่าช้าเฮ้ยก็เลยลงทะเบียนอะไรมาล่าช้าก็เลยไป search เข้าไปดูอ๋อ Google AdSense อะมันส่งมาที่หอเก่าเว้ย <laughs> แล้วออยคือย้ายมาหอใหม่ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วอะคือมันส่งไปประมาณแล้ว
ไปประมาณแล้ว
มาประมาณแล้วสามเดือนนะฮะก็คือไม่ได้ใส่ก็สำหรับใครนะฮะที่เป็นสถานการณ์แบบออยนะฮะออยแนะนำให้เข้าไปกดขอใหม่นะฮะหมายถึงหมายถึง resend นะฮะของจดหมาย Google AdSense ตัวนี้นะฮะสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงที่อยู่ได้นะฮะที่เว็บ google slash adsense dot com นะฮะก็สามารถไปเปลี่ยนที่อยู่ของเราได้ใช้เวลาประมาณสี่อาทิตย์นะฮะหรือราวๆประมาณเดือนหนึ่งนะครับสำหรับออยนะฮะก็แจ้งเปลี่ยนที่อยู่ไปประมาณเดือนที่แล้วคือเดือนกุมภานะฮะประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับสองพันยี่สิบแล้วจดหมาย Google AdSense ตัวนี้ถูกส่งมาประมาณวันที่เจ็ดเดือน มีนาคมนะฮะ ก็ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรนะครับ มีเพื่อนหรือว่าหลายๆคนถามเข้ามาว่านะครับ เออ สร้างรายได้ผ่านแล้วได้เงินเท่าไหร่ได้เยอะหรือยังฮะ แล้วก็ได้เงินยังไง ได้อะไรแบบนี้นะฮะ ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการทำ YouTube นะฮะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะฮะ แต่ละโฆษณานี่คือเข้ามาดูก็หลายๆโฆษณาต้องดูหลายๆครั้งนะฮะ ถึงจะได้เป็นเงินแต่ละบาทนะครับผม เงินที่ได้มาในเป็นสกุลของ Google ก็จะเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ตอนนี้ไอได้ประมาณ หกสิบ เหรียญนะฮะ ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับผม อ่า กฎของทาง YouTube นะฮะ ถ้าจะถอนตังจาก YouTube ก็คือต้องทำได้ถึง หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐนะฮะ ก็ถึงจะถอนได้นะครับ อ่า มาพูดถึง Google AdSense ตัวนี้ดีกว่า หน้าตาของ Google AdSense ข้างในเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นรหัสยืนยันตัวตนนะฮะ คนที่ทำช่อง YouTube ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ที่ตั้งไว้นะฮะ ซึ่งก็คือมีคนดูมากกว่า สี่พัน ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆในช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ แล้วก็มีคนติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คนนะฮะ เปิดมาหน้าตาของ YouTube นะฮะ
หน้าตาของ youtube นะฮะ
ไม่ใช่ เปิดมานะฮะ หน้าตาของ
หน้าต่างหน้าต่าง
หน้าตา หน้าตาของ Google AdSense ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ รหัสตัวนี้ครับผม เป็นรหัสหกหลักนะฮะ ของ Google AdSense แล้วก็พอได้ซองตัวนี้มานะครับผมเขาก็จะให้เอารหัสหกหลักตัวเนี้ยที่ออยให้ดูเมื่อกี้นะฮะ เข้าไปกรอกนะฮะ รหัสยืนยันตัวตนหรือ พิน number ของตัว YouTube นะครับผม ข้างใน YouTube ของเรานั่นเองนะฮะ ก็เอาตัวนี้ไปกรอกแล้วกดยืนยัน พอกดยืนยันเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะทำเป็นขั้นตอนการทำต่างๆนะฮะ ก็จะมีการยืนยันตัวตน ยืนยันชื่อธนาคาร แล้วก็ชื่อเรานะฮะ เลขธนาคารในการถอนเงินต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีสองช่องทางนะฮะ ให้เราเลือกก็คือ Western Union นะครับ แล้วก็รับเงินผ่านธนาคารของเรานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับคนในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงนะฮะ ที่จดหมาย Google AdSense มาส่งถึงหน้าบ้านเลย นี่เราจะแกะแล้วก็อ่านรายละเอียดข้างในดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูกันนะครับ ทุกคน Google AdSense ของเรา พอแกะออกมาปุ๊บ ก็จะเป็นเลขที่อยู่ข้างในนะฮะ ก็เป็นเลขของเรา อันนี้เราจะใส่ไว้ หมายถึงใส่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท google ดอท คอม นะครับ slash adsense นะครับ เป็นการยืนยันรหัสตัวตนของเรานะฮะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปยืนยันดูแล้วจะถูกส่งมาจากประเทศมาเลเซียนะครับผม เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นมาเลเซียฮับ ก็คือ international ของ YouTube ครับ อยู่ที่มาเลเซีย Google AdSense นะครับ ข้างในก็จะเขียนว่า Your Google AdSense Personal Identification Number พิน นะฮะ นี่ แล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะฮะ สเต็ปแรกก็คือให้ Search google dot com slash adsense นะฮะ แล้วก็ step ที่ สอง ก็คือคลิกที่ตรงตั้งค่านะครับ แล้วก็กดตรง payment step ที่ สาม ก็คือกดตรง account information นะครับผม แล้วก็ step สี่ คือ step ที่ สี่ นะครับ enter your pin คือใส่รหัสที่เขาให้มานะครับผม รหัสมีทั้งหมดกี่หลักนะฮะ ก็จะมี หก หลักนะฮะ อันนี้ก็เป็น pin วิดีโอจะถูก on air ตอนที่ผมใส่รหัสตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวซองด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะเป็นกระดาษแบบเอ่อแบบหนาทึบนะครับ เพื่อป้องกันการมองเห็นจากด้านหน้านะฮะ ไม่ให้มองเห็นรหัสผ่านของเรานั่นเองนะฮะ นะครับผมอย่างที่ผมบอกก็คือให้ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท google ดอท คอม สแลช adsense นะครับผม พอเข้ามาใน เว็บ นะครับผมของ Google AdSense เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมรายละเอียดก็คือเราจะต้องใส่ PIN ที่เราได้รับจากซองจดหมายนะฮะใส่ หก หลักนะฮะมาใส่ตรง นี้นะครับผมรหัสนี้เข้าไปแล้วก็กด submit นั่นเอง แค่นี้นะครับผมการยืนยันตัวตนของเราก็สำเร็จเรียบร้อยนะฮะการสร้างรายได้หรือการเปิดโฆษณานะฮะก็จะเริ่มขึ้นนะครับผมยืนยันการเป็นตัวตนของเรานั่นเอง พอกรอกรหัส หก หลักเสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ รับเงินนะฮะเป็นการจ่ายเงินหรือว่าเข้ามาตรง payment ตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะแบบว่ามากรอกธนาคารของเรารหัสธนาคารแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับผม พอใส่รายละเอียดของธนาคารเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะขึ้นมา how to get paid นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีรหัสเอ่อรหัสธนาคารขึ้นมานะครับสำหรับเเงินของ YouTube นะครับสามารถถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นต้นไปนะครับส่วนใครที่ยังทำไม่ถึงก็ต้องรอต่อไปนะฮะ อยากจะมาเล่าประสบการณ์ในการทำของการทำ YouTube ของออยนะฮะก็คือตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมาก็คือ ถูๆไถๆมานะฮะก็ก็จนมาถึงวันนี้นะฮะก็คือผ่านกฎเกณฑ์ต่างๆนะฮะก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับการทำ YouTube นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองทำก็มีคอนเทนต์ดีๆนะฮะก็ลองมาทำ ลองมาเปิด YouTube ได้นะครับถ้าทำตามกฎเกณฑ์ของ YouTube ผ่านแล้วก็จะมีโฆษณามาติดที่วิดีโอของเรานะครับแล้วก็เริ่มสร้างรายได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแค่แค่อยากมาอัปเดตนะครับแล้วก็อยากมาอวดไอตัว Google AdSense อย่างนี้นะฮะก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะฮะว่าได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงทำมันได้มายากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ออยนะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะบ๊ายบาย